เราแกล้งเพื่อนเราแกล้งเพื่อนเรา แกล้งเพื่อนเรา เพื่อนระวัง ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับ Teeraphat CH นะครับก็นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น PUBG Mobile EP 2 กันแล้วนะฮะ คลิปนี้นะครับ PUBG EP 2 นะ โอเค PUBG EP 2 นะครับเป็นยังไงไปชมกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับต้องทำการกดเริ่มเกม แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมให้ยากนิดนึง คลิปนี้ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวทำการเฟดเอานะ ทีนี้ก็ ย่อนี้ย่อทีได้กันเลยทางนี้ เดี๋ยวทางนี้แล้วกัน แค่เลือกไปนิดเดียวข้างบนนะ อันนี้ผมอยู่บ้านคนเดียวนะนี่ ทำอะไรก็รีบทำนะคะ มันก็คือยืมสายชาร์จแม่มามันก็ไม่หลุดแล้วนะจ๊ะเหมือน EP ที่แล้วนี่เอง ใครต่อยใครต่อยใครต่อย ข้าว อันนี้ก็รอคนเข้ามาเล่น ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย ไอคนรวย คนรวยดูคนรวยใส่เกงในต่อย ไอ้นี่ได้ไหมฉันต้องการอาวุธฉันยังไม่มีอาวุธให้แกเลยฉันมีแค่แอปเปิล แกล้งเพื่อนเราแกล้งเพื่อนเราแกล้งเพื่อนเรา แกล้งเพื่อนเราฮือแกล้งเพื่อนเรา อย่ายิงอย่าเพิ่งยิงนะไปคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมคือตามประกาศ นะครับตามประกาศก่อนเริ่ม intro นะฮะ โหย ติดตามใครดีวะ ติดตาม ผู้สีดีกว่านะฮะ ก็คือมาทีมคนไทยทั้งแก๊งนะฮะนี่ เห็นปะ คนไทยทั้งแก๊งนะนี่ จะลงไหนกันนั่น ครับ นะครับนี่ ตอนนี้นะครับก็เราก็ทำการปิดเสียงเบอร์4ไปแล้วนะลงไหนนี่ ใครปักหมุดไปลงไหนบ้างวะ โอ้เฮ้ย ลงตรงนี้โอเค เดี๋ยวเบอร์2ไปลงเที่ยวไหนนะเบอร์2นะ มาลงกันสองคนนะเนี่ยเอาไหม เดี๋ยวพวกมันจะไปลงไหนกันนะ อย่าลบแล้วนะตาเบอร์สี่ พาลงกันตรงนี้นะ เบอร์สองออกนอกเขตไปแล้วนะพี่ ไปแล้วออกนอกเขตไปแล้วต้องบังคับลงตรงนี้เส้นทางสุดท้ายนะ เส้นทางสุดท้ายก่อนเอาไว้ แต่ดีคือไม่อัดเสียงเก๊ก็คืออัดเสียงเก๊ได้เลยมีปัญหา หลังนี้ก็ได้ หลังนี้ก็ได้ มีแค่แป๊บเดียวแหละ ครับเอาอย่างนี้ก็ได้ไปขึ้นบ้าน โอ้ใครยิงวะ คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบคายมากเกินไปนะคะ เฮ้ยไม่มีอะไรแล้ว นี่เปิดมาเจอคนแล้วเหรอวันนี้ ขอเถอะครับ ไปแล้วไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้วนะขึ้นเขาไปแล้วนะฮะ ก็ยังไม่ไปยุ่งกับมันเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนระวังเพื่อน เพื่อนระวัง คิวผ่านไปนะเก็บโล่กระสุน เรียบร้อยนะ ใครยิงตรงไหนอีกวะเพื่อน นายยิงตรงไหนอีกนายเพื่อน ยิงตรงไหนอะเพื่อน ตรงไหนเพื่อน ไม่มีอะไรแล้วนะเพื่อนนะปลอดภัยได้ ปลอดภัยได้นะ จีโอเอ้ยเบอร์2ออนแล้ว ขับรถ อยู่ตรงก้อนหินมันว่าอันตรายอยู่ ก้อนหินนี้แล้วมั้งที่เห็นผมที่ผมเห็นว่าตายนะ อันนี้กล่องมัน กระเป๋าไฮเวสองกระเป๋าไฮเวสอง ไม่ตาย เบอร์สี่มันไปไหนมา เบอร์สี่มันลงไปแถวๆนี้ล่ะ เดี๋ยวเราจะไป มีเด็กที่คือนะ ไม่เห็นคนเหรอวะนะ ดูก่อนไอ้นายก่อนเราขอดู โอเค เปลี่ยนเป็นชุดนักเรียนเรียบร้อยนะครับ ไป แต่กูเป็นคนยิงฮะไปดูรถนะ ไปเลยเพื่อน let's go แหมเฮ้ยรถแรงเลยเกินเอาโอเค รถมารถแรงอันนี้คือ ดูกระสุนจะลองดูกระสุน กระสุนเบอร์หนึ่งกระสุนแทบไม่ดีนะนี่ ขับไปไหนอะขับเดี๋ยวเดี๋ยวกด ไปไหนสักที่หนึ่งสิคุณ เอาเชีย ลงรถเลยลงรถ หนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนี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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเอ้ยเอ้ย รอหน่อยก็ได้ นะหลบเนี่ย หลบมังสิตูด อะไรก่อนไม่ไหวเว้ย โหมามึงไม่ช่วยเพื่อนกันเลยนะกูจะตายแล้วนี่แม่ แทนที่จะช่วยนะถึงมือ จึ๊บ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  ซ่อนแอบอยู่ซ่อนแอบ ตอนนี้ครับซ่อนแอบอยู่นะ ซ่อนแอบอยู่เอาไงสิ อะไรเนี่ย เนี่ยเนี่ยเด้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 ช่วยหน่อย ไปแล้วนะฮะ ไปแล้ว เอามันไป นี่ไปจัดการเพื่อนเราละเดี๋ยวเราไปดักมัน นี่เพื่อนยิงดาวแล้วมั้งเพื่อนยิงดาวแล้วนะฮะสวย ใช้เพื่อนนะต้องขอขอบคุณเพื่อนด้วยนะฮะ ที่ช่วยฆ่ามัน ไม่งั้นผมตายแน่นอนผมครับ วิ่งไปตายในบ้านนะโอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง โอเคผมครับไป ไปครับไป ไปต่อนะครับเจอแล้วต้อง ตอนนี้เบอร์2ก็กลับมาออนกัน นะรีบขึ้น นะรีบขึ้นนะครับถ้าไม่รีบขึ้นผมไปแล้วนะ ตอนนี้มันกำลังยืนนิ่งยืนไว้อะไรหน่อย ไว้อะไรทำ ยืนไว้อะไรทำก่อน หลุดไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะ ไปแหละ เพื่อนน้อย รับเพื่อนก่อนนะครับ เพื่อนอยู่ไกล ตัวซียืนเอ๋อแล้วนะ นี่คือปิงนะโอ้รถแรง แรงจนไม่หยุดยั้งโลกนะ โอ้โอ้รถติบรถติบโอ้รถติบรถติบ ใครเหยียบซ้ำได้เหยียบหมดเลย สู้เบอร์สียืนเอ๋อไปแล้วนะต้องมาขอกำลังเบอร์2นะไปรับเบอร์2เบอร์2ยังดีกว่านะครับ รับเบอร์2นะครับนี่ เบอร์2รับเบอร์2 มีใครเตือนปะ ตอนนี้กูอยู่โซนการเล่นว่านอกโซนการเล่นวะเพื่อนอยู่นอกโซนการเล่นวะ ไงดิเดี๋ยวเรามาคอยเพื่อนที่เขาแล้วกันเขาลูกนี้นะฮะ ที่มาที่ไปนะครับ ขัดอะไรตั้งหนาเนี่ยอ๋อ เราจะอยู่บนเขานี้แล้วกัน จอดรถไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราจะ ซุ่มคอยซุ่มตรงนี้นะ จะกลายเป็นหน่วยซุ่มกันตรงบริเวณตรงนี้นะฮะ ไปดูก่อนนะครับว่าใครมานะฮะแป๊บนะครับ โอ้ทำการ ก็เป็นสายซุ่มให้สปายทีนี้แล้วดึงดึง กำลังเตรียมแม็กพร้อมเลยนะนี่ กำลังเตรียมแม็กพร้อมเลยนะในการเฉดสีนะตอนนี้ผมเฉดสีวิดีโอบนที่ OBS ไปแล้วนะฮะ งานนี้ก็พอ ง่ายไงเอาไง อันนี้ 24ดาวนะ อันนี้เครื่องบินก็อยู่ตรงนู้นนะ อันนี้คือเพื่อนมันยังไม่ออก เข้าวงเบอร์4ก็ยืนเฉย กูอยู่คนเดียวเลย กูอยู่คนเดียว โอ้บ้าบ้าจะบ้าเหรอ ส่องเลยตรงนั้น ตรงนั้นเองเหรอ ดึงดึงดึง ดึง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  ของคุณถูกค่าแล้ว แค่ของคุณค่าคือ24แล้ว ต้องใส่วะ แค่มันมาในแบบนี้สามารถใช้สะกดยิงหัวได้ สะกดสองไข่หมาแล้วสิ สักครั้งก็จะเอาตัวละครนี้นะไปทำการข้าม ตอนนี้นะอ้าววง อย่ายิงสิว่าไอ้หนูตอนนี้วงกันอยู่นู่นนะ นี่เพื่อนก็ตายด้วยวง ต้องลงเขาอะไรนู่นนะ ไปต่อนะครับ อุ้ยใครยิงมาวะโอ้โหแม่นเกินตรงไหนวะ จะตายแล้วดิ ตรงไหนสิ ใครเป็นแก้วมา อย่างนี้ที่ผมทำทันรีบขับรถหนีไปแล้วนะ ขับรถหนีไปแล้วต้องเข้าวง หาเขานะ หาภูเขาดีๆในการ เป็นที่แคมป์ของเรานะ เดี๋ยวเราจะไปเป็นภูเขาลูกนู้นแล้วกันนะ พันยาก่อนแล้วกัน โอ้พันยาก่อนนะ ดูใครยิงมา เดี๋ยวเราจะไปทันที่เขาลูกนั้นนะเห็นไหม เดี๋ยวจะขึ้นเนินตรงนี้ไปเดี๋ยวจะไปเล็งกันที่เขาลูกนั้นนะ เราแรงแค่ไหนอะฮะ แรงมากๆเลยนะ แง่หนึ่ง เงี้ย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  เราอยู่ขับตรงนี้เลยนะลงจากรถสิ ปึ๊บ นี่ครับเรามีที่กำบังคือ ก้อนหินนะฮะ ช่วยบังให้เราหน่อยได้หน่อยหนึ่งนะฮะ กันก็พันยานะครับ ตอนนี้คือแสงกันหมดแล้วคือถ่ายตอนเย็นด้วยไงประเด็นแล้วนะฮะคือถ่ายตอนเย็นนะฮะเข้าใจปะ เพิ่งออกไปนอกบ้านมาด้วยนะฮะแล้วก็กลับมาอาบน้ำเรียบร้อยนะฮะ คำแนะนำก็คืออยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกินร้อน ช้อนตัวเองนะครับช้อนตัวเองนะครับช้อนกลางก็ต้องขอบตัวเองนะครับเข้าใจปะ ผมก็ทำอย่างนี้เป็นประจำนะครับแล้วก็สวมแมสนะครับ กลับมาบ้านรีบอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อยนะครับนี่คือการ อยู่แล้วก็อยู่บ้านนะฮะกักตัว14 วันก็อะไร แล้วก็เรื่องของคุณนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่เคยออกจากบ้านเลยนะ นอกจากออกไปบางทีนะฮะ อ้าวเพื่อนขี่มอไซค์ไปแล้ว ป้าจะเพื่อนขี่มอไซค์ไปแล้วเงี้ยนะ เพื่อนขี่มอไซค์เดี๋ยวให้เพื่อนไปก่อนถ้ามุดเพื่อนตายแล้วก็ช่วยเพื่อนไต่ได้นะ จะเป็นหน้าที่ในการเลี้ยงสกบที่ดีที่สุด มือสมัครสมานนะ ก่อนที่จะดูฝั่งนี้ก็เราจะดูฝั่งนี้ด้วยนะ เรามีคนมายังไงไม่รู้เบอร์หนึ่งก็ตายหายสาบสูญไปแล้วก็ปิดเสียงไปนะประหยัด ไม่เข้าไปได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยส่วนตัวนะเนี่ย นะครับ ทีม channel ทีมนะฮะ ทั้งหมดก็ทำได้นะสำหรับไป channel โลกนะฮะ อันนี้ก็คือเฉพาะทีมนะทั้งหมดนะ ครับก็ทั้งหมดนะอะไรก็ประมาณนี้เลยเราเป็นทีม มีใครกล้าเดินมาเท่านี้ไหม มีรถอยู่หนึ่งคันนะมี อะไรพร้อมนะฮะ พร้อมที่จะโดนยิงนะ แต่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันดีกว่า นี่คือฟอร์ลูละมงนะ นี่ผมมอไซค์ผมขี่มอไซค์แล้วขับจีแล้วมันจะมันกว่า นี่ 2 7 7 1นี่วิธีการขี่คอหรือว่า ถ้าไปขึ้นฝั่งนู้นนะเข้าใจปะ อ๋อขึ้นฝั่งนี้ไอ้บ้าเลย เลยนี่ ไม่ได้มองทางอะไรเลย ขึ้นเฉย ช่วยเพื่อนนะช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนนะช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อนจ้า เบอร์สี่ยืนเฉยเลยจ้า เบอร์สี่ยืนเฉยเลยจ้า ใครยิงไงจ้า แต่นี่คือเราไม่รู้ โอ้ เมื่อเพื่อนยิงกันไม่เป็น รู้ยังไงนะตอนนี้นะต้อง รีบไปหาเบอร์สองนะเบอร์สอง นี่ต้องไปช่วยเบอร์สองแล้วนะครับ อุ้ยสู้ๆนี่ก็คือ เอาอุ้ยเฉียเอ้ยเฉีย จากไหนครับเนี่ยจากไหน โอ้ย มาแบบไม่ทันตั้งตัว มาก็มาไวเน่ ก็ไปขึ้นไปหาเพื่อนนะ อุ้ยเพื่อนอุ้ยเพื่อนเก่งเกินโยเกตเค นับถือเลยนะเนี่ย กระเป๋าเบอร์สองตรงนี้จะได้ตรงนี้ เหลือเก็บศพกระนาตา นี่คือ ยิงเพื่อนยิงแตกกระนาวนะ สุดยอดมากไหนเพื่อน ก็เราต้องขอขอบคุณเพื่อนนะครับที่เป็นกองกำลังเสริมให้เรานะ ไหนนะโอ้ยเก่งเกิน โอ้ยสกบสีเรียบร้อย เรียบร้อยว่าครั้ง ตรงไหนวะยังมองไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยวะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ตรงไหนวะ หาก็หาทุกวันตายนะครับ ใส่วะเพื่อน ตัวที่เก็บอะไร อ้าววันนี้เราดาต้องอะไรนะครับ จะดาวต้องเมื่อไหร่วะ โอ้ดาวไวจริงๆ ดาวไวจริงๆโอ้ดาวไวกันเนาะโอ้จะหลับแล้วนี่จะมืดแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะได้อำลาโลกกันสักทีนะครับ รู้สึกว่าเพื่อนจะมาช่วยว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่ไกลด้วยอะ โอ้ไปเร็ว เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเพื่อนไม่สามารถช่วยได้คือตายอย่างเดียวนะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับทุกคนบ๊ายบาย